Welcome to Tom and Jerry Chase.
สวัสดีครับทุกคน
The cat is on site.
เพื่อนเปิดไมค์อยู่นี่ แมวมันเฝ้าอยู่ไง มันเฝ้า โอ้ยเจอเหมือนกัน หนีก่อน แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเจ้าแมว อุ้ย ไม่มีอะไรเลยข้างบนอ่ะ ไม่น่าขึ้นมาเลย ได้ครบแล้วยังอ่ะ โอ้ยได้ไงอีกอันนึง เพื่อนเจอแล้ว ครบแล้วสามอันแล้ว ชิวๆรอหมดเวลา อุ้ย สวยแล้ว
Move out and grab the cheese.
ไปห้องกัปตันดีกว่า ห้องกัปตันมีชีส เอ้ย ขึ้นไม่ได้วะ โมโห ระเบิดไม่โดนเลย ไม่น่าปาเล่น นี่ไง ใครติ๊กอะเพื่อนติ๊กเหรอ แมวหายตัว โอ้ยแมวมา อุ้ยปาไม่โดน เขาหนีแล้วเขาหนีแล้ว เธอหนีได้ป่ะน่ะ
Quick, come get the cheese with me.
หนีให้ได้นะหนีให้ได้นะ อะไรนะ
A teammate has been caught. A teammate has been tied to a rocket.
โอเคเดี๋ยวไป ช่วย
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เดี๋ยวเธอก็หลุดเดี๋ยวเธอก็ หลุด
A teammate has been rescued from a rocket.
ระเบิดทำงานแล้วใช่ปะล่ะ โอ้ยโดนจับอ่ะ โดนหมาจับ หาอะไรกินก่อน รีเลือด เธอไปรีเลือดด้วยนะ ไม่มีอะไรให้รีเลือดเลยวะ
Pushed a wedge of cheese through.
เฮ้ยชีสอยู่แถวนี้ด้วย สบายละ
A teammate has been caught.
ชีสไปไหนแล้ว
A teammate has been tied to a rocket.
โอ้ยข้างล่างตรงนี้มีที่ดันชีสด้วย
A teammate has been caught.
เธอมาดันชีสได้ป่ะแต่เขาไปช่วยเพื่อน
Oh, help me!
อืม เดี๋ยวเขาไปช่วยเพื่อนเองเธอไปดันชีสข้างล่างไป
Help me!
ที่ห้องครัว มี ชีสหนึ่งอันอะเห็นป่ะน่ะ
A teammate has been rescued from a rocket.
ใครมืออีกวะ
A teammate has been caught. A teammate has been tied to a rocket.
หนีเร็วเพื่อนหนีเร็ว
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ไม่ไม่ ป้องกันตัวคนเดียวหรือเปล่า เฮ้ยทำไมเขาขึ้นตรงนี้ไม่ได้วะ อืม ไม่เอามา แต่เขาไปดันเองก็ได้ไม่เป็นไร โอ้โหสุดยอด วิ่งมาโดนเอง เฮ้ย สุดยอดจริงๆ อุ้ยแมวอยู่นี่ อันตรายเลย กล้าก็เข้ามา โอ้ยมันกล้าว่ะ กูโดนเลย โอ้ยติดลูกโป่งอีก กูจำทางได้นะ ช่วยหน่อยเพื่อน หน้ามืดไปเด้หน้ามืดไปเด้
Help me!
นี่ไงแตกไปเด้
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ไม่ใครโดนอ่ะอ๋อแมวเพื่อนหนีแล้วเพื่อนหนีแล้วมีอะไรให้กินปะโอ้กูใกล้จะปล่อยนะเนี่ย
A teammate has been caught.
อ่า รอให้มันมัดก่อนแล้วกันมีเสามัดป่ะแถวเนี้ยหลุดแล้วนี่เอ้ยไม่หลุดนี่หว่าผิดตัวหลุดแล้วนี่ไม่เป็นไรเขาดันชิดไปเรื่อยๆโอเคเรียบร้อยโอ้โหเดินมาติดกับดักอีกไปทางประตูกันแมวมันมันอยู่ตรงนี้อ้าวมึงปาทำไมอ่ะแมวตองเอาไปปาเธอเอาไปปาเธอเอาไปปาเอาห่างแล้วเอาห่างแล้วน็อกหมดทีมเฮ้ยแมวมึนเหรออย่าให้หนูโจรสลัดอยู่ถึงท้ายเกมเพราะว่ามันโกงติดฟองเหรอนี่ไงแตกแล้วเข้ารู้ชนะแล้วครับ